ตัวตลกที่เข้าถึงจิตใจของผู้ใหญ่นั้นต้องยกให้กับโจ๊กเกอร์ เพราะเป็นตัวละครที่ใครแสดงและเข้าถึงจิตใจของมันเนี่ยก็อาจจะหลุดพ้นได้ยาก หรืออาจจะถึงชีวิต และถ้าเราพูดถึงตัวตลกที่มีผลต่อเด็กล่ะ จะเป็นยังไง ไปดูกัน แต่ก่อนจะไปเริ่มนั้นใครที่ชอบเสื้อนุ่มใส่สบายทรง oversize ผ้านำเข้าจากเกาหลี สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้เช่นกัน เจ้าตัวตลกตัวนี้จะมีชื่อว่า Bubble นะครับ มีรหัส scp คือ scp เก้าเก้าสาม ลักษณะของมันนะครับก็จะเหมือนกับตัวตลกทั่วไปที่เราเคยเห็นกันนะครับ นั่นก็คือแบบจมูกแดงๆ ผมทองแล้วก็จะทาหน้าเป็นสีขาวนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันเคยสร้างวีรกรรมไว้แบบเยอะมาก โดยมีอยู่วันหนึ่งนะครับผมในครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ โดยในวันนั้นเนี่ยพ่อแม่ของครอบครัวนี้เนี่ยเขาก็ได้ไปทำงานแบบปกติเหมือนกับทุกวันเนี่ยแหละ และจะปล่อยให้สองพี่น้องเนี่ยอยู่เฝ้าบ้านนะครับ โดยคนพี่ของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างรักน้องสาวอย่างมากเลย และเขาเนี่ยจะชอบเวลาที่น้องสาวของตัวเองเนี่ยมีความสุขหรือจะแบบยิ้มหัวเราะอะไรอย่างนี้นะครับ กิจวัตรประจำวันของสองพี่น้องเนี่ยก็คือจะดูทีวีที่บ้านด้วยกัน โดยน้องสาวของเขาเนี่ยจะชอบดูพิตตี้โพนี่อย่างมาก เพราะเวลาที่การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยใกล้เข้ามานะครับ น้องเขาเนี่ยจะเข้าไปนั่งรอหน้าทีวีโดยทันที เมื่อเธอเปิดทีวีไปที่ช่องการ์ตูนของโปรดของเธอนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ยคือช่องนั้นเนี่ยไม่ได้ฉายการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ แต่เป็นรายการตัวตลกรายการหนึ่งที่น้องเขาเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นรายการที่น่าเบื่อแน่เลย แต่น้องก็คิดว่าเออดูไปก่อนก็ได้เดี๋ยวจบรายการนี้ก็ได้ดูแล้วนะครับกับการ์ตูนเรื่องโพนี่สุดโปรดของเขา รายการตัวตลกตัวนี้เนี่ยมันจะมีชื่อว่า Bubble the Clown ทันใดนั้นนะครับน้องสาวของเขาเนี่ยก็ได้หันไปหาพี่ชาย และจะพูดว่ารายการนี้เนี่ยมันรายการอะไรอ่ะจะจบกี่โมงเนี่ยหนูไม่อยากดูอยากดูโพนี่ก็แบบงอแงตามภาษาเด็กอะนะ แต่พอหันไปเนี่ยกลับเห็นว่าพี่ชายของตัวเองเนี่ยกำลังหลับไปนะครับผม น้องสาวก็เลยแบบแอบงอนนะครับ ก็หันกลับไปดูต่อแล้วก็คิดว่าเออดูไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวก็คงจบแล้วเดี๋ยวก็ได้ดูการ์ตูนของหนูแล้วนะครับ โดยเปิดฉากมานะครับผมจะมีเจ้าตัวตลกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะพูดออกมาว่า สวัสดีจ้าเจ้าหนู หนูชอบอะไรที่มันสนุกหรือบันเทิงไหมเอ่ย น้องนะครับก็ด้วยความที่แบบเป็นเด็กซื่อๆเนอะก็คิดว่าเอ้ยเรื่องนี้ก็อาจจะสนุกก็ได้นะ ในขณะที่น้องเนี่ยดูอยู่นะครับผมมันก็เป็นฉากที่ตัวตลกเนี่ยเดินเล่นชมเมือง ในขณะที่เดินเล่นอยู่เนี่ยก็เจอกับชายคนหนึ่งกำลังทำความสะอาดหน้าบ้านสวนของตัวเองนะครับผมตัวตลกเลยชวนชายคนนั้นอ่ะมาเดินเล่นด้วยกันกับเขาแบบอย่างสบายใจนะครับและทั้งคู่เนี่ยก็เดินไปด้วยกัน คือแบบน้องก็คิดว่าแบบฮะนี่มุกเหรอหรืออะไรเนี่ยต้องขำตรงไหนอ่ะน้องก็เริ่มแบบไม่สนุกแล้วแต่ก็แบบเออดูไปก่อนก็ได้เพราะยังไงก็ต้องรอการ์ตูนสุดโปรดของเขานะครับ ฉากต่อมาเนี่ยเป็นตัวตลกชวนชายคนนี้เนี่ยเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่งนะครับโดยบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีการทาสีเหมือนกับโรงละครสัตว์ เมื่อชายคนนั้นเนี่ยได้เข้าไปในบ้านของตัวตลกนะครับ ตัวตลกเนี่ยก็เอาน้ำและขนมเนี่ยมาให้กินอ่าในระหว่างที่ชายคนนั้นเนี่ยนั่งกินขนมเล่นกันอยู่นะครับผม ตัวตลกเนี่ยก็ได้เข้าไปที่หลังครัว และหยิบมีดขึ้นมา รับมีดไป อธิบายไป เกี่ยวกับการรับมีดให้คม และการเตรียมเนื้อที่ดี และการเอาหนังออกจากเนื้ออย่างละเอียด ในชีวิตของน้องเนี่ยก็ไม่เคยเห็นฉากหรือการสอนอะไรแบบนี้มาก่อน แต่ในใจของน้องเนี่ยคิดว่านี่อาจจะเป็นการแสดงเหมือนกับพวกหนังบู๊อะไรแบบนี้ละมั้ง น้องก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ไหนลองทำบ้างสิ น้องเนี่ยก็เดินไปที่หลังครัวนะครับ และหยิบมีดเล่มหนึ่งขึ้นมา แต่มีดที่น้องหยิบขึ้นมานั้นอ่ะเป็นมีดบังตอ น้องเนี่ยก็ลองมองไปที่มีด และยิ้ม คิดว่ามันเนี่ยเงาวับจังเลย เหมือนกับลับไว้ให้คมแล้วนะครับ น้องเนี่ยหยิบมีดบังตอไปที่ห้องนั่งเล่นที่ดูทีวีอยู่เมื่อกี้นะครับ และเดินไปหาพี่ชายตัวเองที่กำลังนอนหลับอยู่บนโซฟา ในทีวีเนี่ยเป็นฉากที่กำลังต้มอะไรไว้บางอย่าง โดยในหม้อนั้นเนี่ยจะมีน้ำแดงๆและกระดูกในนั้น ตัวตลกค่อยๆขยับเข้ามาใกล้กล้อง ทำสีหน้าอย่างโรคจิต และพูดว่าเอาเลย แบบนั้นแหละหนูน้อย คำพูดของมันเนี่ยเหมือนกับว่ามันเนี่ย เห็นน้องสาวและพยายามเชิญชวนให้ลงมือทำ น้องเนี่ยค่อยๆยกแขนขึ้น ตัวตลกพูดออกมาอีกว่าใช่เลย แบบนั้นแหละ ยกขึ้นและปล่อยลงมา แต่ น้องสาวเขาเนี่ย หยุดชะงัก มองพี่ชายที่หลับแบบไม่รู้เรื่อง น้องสาวยิ้ม และสับลงไปอย่างเต็มแรง เมื่อองค์กร scp ได้รู้เรื่องราวของสองพี่น้องนี้นะครับ ก็ไม่รอช้าที่จะหาข้อมูลของมัน การหาข้อมูลเบื้องต้นของมันเนี่ยทำให้รู้ว่ามันคือรายการที่ทำมาเพื่อให้เด็กๆ โดยจะมีชื่อรายการว่า Bubble the Clown รายการของมันเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นรายการที่ศึกษาหรือแบบสอนอะไรบางอย่างให้กับเด็กทั่วไปนะครับ ด้วยสีสันสดใสของตัวตลกที่สร้างความสนุกสนาน และมันเนี่ยจะทำกิจกรรมบันเทิงมากมาย แต่ในรายการนี้เนี่ยเหมือนว่ามันเนี่ยจะเป็นคนเดียวนะครับที่เป็นตัวหลัก และมันเนี่ยจะไม่มาในช่องเดิมนะครับ มันจะย้ายช่องไปเรื่อยๆ ถึงจะบอกว่าดูเหมือนเป็นรายการของเด็กก็ตามอะนะ แต่รายการ Bubble the Clown เนี่ยมันน่าแปลกมาก จะมีผลกับคนที่ดูโดยทันทีนะครับ โดยคนที่มีอายุมากกว่า สิบ ขวบขึ้นไปเนี่ย เมื่อดูรายการนี้นะครับ อยู่ๆเนี่ยเขาจะวูบหลับไปโดยที่ไม่ทันรู้ตัว จากการทดลองเนี่ยให้คนในองค์กร scp เนี่ยพยายามจูนช่องที่มี Bubble the Clown นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือในระหว่างที่เขาดูอยู่นั้นเนี่ยอยู่ๆก็หลับไป แต่พอตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาอธิบายให้ฟังว่ามีอาการปวดหัวแบบเฉียบพลัน โดยเขาสันนิษฐานว่าต้องมีการส่งคลื่นบางอย่างออกมาจากทีวีแน่เลย เพราะเมื่อหาข้อมูลเนี่ยกลับพบว่าเด็กที่มีอายุน้อยกว่า สิบ ขวบเนี่ยดูได้โดยที่ไม่หลับนะครับ หรือไม่ปวดหัวแต่อย่างใดเลย เขาเลยคิดว่าต้องเป็นคลื่นที่มีผลต่อคนที่มีอายุมากกว่า สิบ ขวบเท่านั้น จากนั้นนะครับได้มีการรายงานว่าตัวตลก Bubble เนี่ยชอบสอนอะไรแปลกๆให้กับเด็ก โดยการแสดงนี้เนี่ยไม่ได้สอนให้เด็กเนี่ยกลายเป็นเด็กดีแต่อย่างใดเลยนะ การสอนของมันเนี่ยคือการให้เด็กเนี่ยพยายามทำร้ายคนอื่นอย่างทรมาน และกินคนนั้นเข้าไปโคตรโรคจิต แน่นอนว่าเด็กๆเนี่ยมันต้องคิดได้บ้างแหละว่าแบบเออไปถามคนใกล้ตัวหรือว่าสิ่งนี้เนี่ยมันควรหรือไม่ควรอะไรใช่ไหม แต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเมื่อเด็กๆได้ดูมาแล้วเนี่ยการสอนของมันเนี่ยจะฝังเข้าไปในจิตใจโดยทันที และดูแต่ละเรื่องของมันนะ แต่ละตอนของมันนะจะเป็นแบบ อะไรก็ไม่รู้แบบบ้าๆบอๆ อย่างอันแรกเนี่ยจะมีชื่อตอนว่า Bubble ในเมืองใหญ่ โดยเปิดฉากมาเนี่ย scp เก้าเก้าสาม หรือ The Bubble เนี่ยมันจะปรากฏตัวในเมืองใหญ่ของอเมริกา และมันเนี่ยจะสอนวิธีหนีเอาตัวรอดจากเครื่องตรวจไฟเมื่ออยากจะเล่นไฟนะครับ นั่นก็คือให้จุดไฟไว้ที่ยากันยุง และปล่อยให้มันเนี่ยมอดไปเรื่อยๆ แค่นี้เอง ดูดูมันสอนดิ ก่อนที่การแสดงของมันเนี่ยจะจบลงนะครับผม มันก็ทำการถ่ายภาพไฟไหม้ให้ชมเป็นนานเนี่ยแบบหลายนาทีเลยนะครับ ในฉากนั้นเนี่ยจะมีเสียงกรีดร้องแบบอย่างน่ากลัวและทรมาน มาดูตอนที่สองกันบ้างนะครับ ตอนที่สองเนี่ยมันจะมีชื่อว่า Bubble กับวันเสาร์ที่หลอกลวง เจ้า Bubble หรือว่า scp เก้าเก้าสาม เนี่ยกลับมาอีกครั้งในเมืองใหญ่ของประเทศอังกฤษนะครับ ไอ้นี่มันเที่ยวทั่วโลกเลยมั้ง เป็นฉากที่ Bubble นะครับผมหรือ scp เก้าเก้าสาม เนี่ยแอบเดินตามผู้หญิงคนหนึ่งนะครับแบบไม่ให้รู้ตัว ในขณะที่เธอเนี่ยกำลังเดินกลับบ้าน และเมื่อเธอเนี่ยเดินไปที่เปี่ยวนะครับ Bubble เนี่ยทำการสับเธอด้วยบังตอ และสอนวิธีการลอบสังหารโดยที่ไม่ให้ใครเห็นหรือจับได้ นี่แค่เรื่องที่สองเองนะ พอยัง ถ้ายังไม่พอไปดูต่อฉากที่สาม ฉากที่สามเนี่ยจะมีชื่อตอนว่า Bubble อยากไปค่าย เป็นฉากที่ Bubble เนี่ยกำลังทรมานทหารคนหนึ่งโดยใช้ไฟฟ้าช็อตเขานะครับ วิธีการทรมานของมันเนี่ยคือมันจะถามคำถามแบบไร้สาระมาก อย่างแบบไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน คือถ้าแบบว่าคนที่ถูกจับมาเนี่ยตอบนะครับ ยังไงก็คือโดนช็อตอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะตอบแบบไหนเนี่ยจะตอบไก่หรือไข่ก็คือโดนช็อตอยู่ดี จับช็อตหมดไม่สนลูกใคร จนทหารคนนั้นเนี่ยก็ถึงแก่ชีวิตอย่างทรมานไป แต่ช่วงหลังๆเนี่ยองค์กร scp เนี่ยได้บอกว่ามันเนี่ยเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นตอนนี้นะครับจะมีชื่อตอนว่า Bubble เกลียดคุณ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นตอนที่ดูแล้วเนี่ยกดดันอย่างมากเลย เพราะมันเนี่ยไม่ทำอะไรเลยนอกจากนั่งอยู่เฉยๆ และแสดงสีหน้าโกรธแค้นอยู่แบบนั้นถึงครึ่งชั่วโมง แล้วก็ตัดจบไปแบบนิ่งๆ และตอนสุดท้ายนี้นะครับจะมีชื่อตอนว่า Bubble จะมีแต่คำหยาบคายคำสบถออกมานะครับ เป็นฉากที่ scp เก้าเก้าสาม หรือว่า Bubble เนี่ยอยู่ในฉากที่ข้างหลังของเขาเนี่ยเต็มไปด้วยวิดีโอที่เขาบันทึกไว้นะครับ เป็นของมันเองนี่แหละ และมันเนี่ยก็ได้พูดเรื่องราวแหกกฎต่างๆขององค์กร scp อย่างบางคนเนี่ยที่แบบเป็นพนักงานใหม่อยากลองเข้าไปใกล้กับ scp หนึ่งเจ็ดสาม แล้วโดนหักคอปิดข่าวเงียบนะครับ มันก็เอามาโชว์ให้ดู และนอกจากนี้เนี่ยมันยังโชว์ข้อมูลส่วนตัวของพนักงานบางคนออกมานะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันยังล่อเด็กๆอีกด้วยนะครับ ด้วยคำพูดที่ว่าใครที่สามารถจัดการกับพวกนี้ได้เนี่ยจะเป็นเด็กดี แต่ในขณะที่มันพูดไปเรื่อยของมันเนี่ยอยู่ๆนะครับก็มีนักวิจัยคนหนึ่งเนี่ยเดินผ่านฉากหลังของมันไป เมื่อเขาลองสังเกตที่นาฬิกานะครับทำให้เห็นว่าวิดีโอเนี่ยมันเป็นวิดีโอแบบเรียลไทม์นี่หรือรายการที่แบบกำลังถ่ายทอดสดอยู่นี่เอง หลังจากจบรายการนี้ไปเนี่ยเขานำนักวิจัยคนนั้นเนี่ยมาถามนะครับแต่นักวิจัยคนนั้นเนี่ยเขากลับบอกว่าจำไม่เห็นได้เลยว่าเคยเดินผ่านหรือเคยพบมันตรงนั้นมาก่อน ทางองค์กร scp เนี่ยเริ่มทำการดักจับมันโดยการนำเครื่องที่มีชื่อว่า
Upsilon beta three.
โดยอุปกรณ์นี้เนี่ยจะทำการบันทึกวิดีโอที่มันเนี่ยออกอากาศนะครับ โดยที่มันเนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะ และการออกอากาศทั้งหมดของมันเนี่ยจะไปอยู่ในห้องวิจัยเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถออกไปให้แบบคนทั่วไปได้เห็น หลังจากนั้นนะครับเขาเนี่ยได้นำเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบ ขวบมาทดลองให้ดูวิดีโอของ scp เก้าเก้าสาม นี้นะครับ โดยเด็กทั้งสองเนี่ยที่ถูกพามาทดลองนะครับ ก็ได้ดูจนเสร็จ เขาก็นำมาสัมภาษณ์นะครับ ผู้ทดลองก็อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นภายในความรู้สึกนึกคิดนะครับ ทางองค์กรเนี่ยก็ทำการวิจัยจนสำเร็จ และก็ได้พาผู้ทดลองเนี่ยไปฉีดยาระงับความรู้สึกชนิดหนึ่งนะครับทำให้ผู้ทดลองเนี่ยกลับมาเป็นเด็กอย่างปกติอีกครั้งหนึ่ง ทางองค์กร scp บอกว่าแม้เจ้า scp เก้าเก้าสาม เนี่ยมันจะดูอันตรายต่อผู้ชมก็ตาม แต่มันก็ได้ถูกบล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว และกักกันไว้ใน
Upsilon beta three.
ซึ่งมันจะไม่สามารถฉายออกมาให้ใครได้ดูอีก จากนั้นเนี่ยมันถูกจัดประเภทไว้ในประเภทเซฟนั่นเองนะครับ และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของ scp เก้าเก้าสาม หรือตัวตลก The Bubble ซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าพูดถึงนะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในยุคปัจจุบันและแบบเป็นยุคออนไลน์ด้วยนะ โอ้โห บันเทิงแน่นะครับผม แต่ก็นั่นแหละมันโดนจับไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็นตัวที่แบบจับโคตรง่ายเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ scp ตัวนี้ อย่างคนยุโรปเนี่ยเขาจะแบบกลัวมากเลยนะกับตัวตลกนะครับ เพราะว่าลักษณะหน้าตาของมันหรือว่าคือจิตใจของมันเนี่ยคือแบบเดาได้ยากอะ่ะ แต่อย่างบ้านเราเนี่ยตัวตลกก็ไม่รู้ว่าน่ากลัวไหม ใครที่แบบว่ากลัวตัวตลกแบบนี้กันบ้างลองเข้ามาบอกกันหน่อย โอเคครับผมก็สำหรับ scp ในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ และเดี๋ยวมาติดตามชมกันว่า scp จะเป็นตัวอะไร หรือจะเป็นตัวไหนที่ใครขอมาก็รอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ